สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อะเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง ปาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุปัฏฐานังปุตถารัสสะสังฆโหอนาคุราจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจายาตากานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัจฉปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจะสตาสมนานันจะทัสสนังกาเรนะธัมมัสสะกัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมมาจริยัญจะอริยสัจจานัทัสสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโรกธัมเมหิจิตตังยัสสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาริสานิกัตวานาสัพพธรรมปราชิตาสัพพทาโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปะนีตังนโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุขยังวิราคังอมตังปะนีตังยะทัชฌคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธเมนะสมาธิกินจิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยปุคราอัฏฐสัตตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหภรานิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเทปติปตาอมตังวิไคหารธามุทานิพุติงปุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาพีชาอวิรุณหิชันทานิพันติทีรายทายัมปะทีโพอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปัชชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปัจชิตังกะยิราตถาโรปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตารหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมานุสเวนะมาปรัมมาปรายมาอิติกิรายมาปิตากสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานายกะเหนะมาอาการปาริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานาคันติยามาภัปปะ ภัพพะ ภัพพารูปตายมาสมโนโนครุยาธา ตุเมเหอัตตนาวาชเนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูไครตาอิเมธัมมาสัมมัตตาสัมมาทินาหิตายทุกขายสังวัตติอัตถตุเมเหอุป ปัจฉาหยาถายถาตุมเหอัตตนาวาชเนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมานวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสัมมัตตาสัมมาทินาหิตายสุขายสังวัตติอัตถตุเมเหอุปสัมปัชชาวิหารยาธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปาณิยติชีวิตามะปะมายุงชรูปานิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมะละเนเปกามาโนปุญญาณิกยิราถาสุขาวาหานิอุปนิยติชีวิตามะปะมายังชรูปานิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมะละเนเปกามาโนโรกามิสังปัจจเหสันติเปโคโยธากายเยนะสังยโมวาจายาอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายาโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวาหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคัจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขสามะโคยสุติยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขสามะโคยสุติยาสัพเพธัมมานัตตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขสามะโคยสุติยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปันนะอปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันหยาปันนกัง พาหุงเวสรนังยันติปภาตานิวนานิจาอารามโลคเจตยานิมโนสาพยตชิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปโมจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขัสสะจติกัมมังอริยัญจะทังคิกังทุกขุปัสสมาคามินังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติสาธุ